Dapsone ใช่ไหมครับ เพราะ dapsone ทำให้ G6PD deficiency จะยิ่ง hemolysis มากขึ้นเป็นต้น ถ้าเป็นแพทย์สาวโสด 29 ในนี้จะมีหลายคน ก็จะหลีกเลี่ยงอะไรฮะใช่ไหมเราก็คงไม่แนะนำ cyclophosphamide นะยกเว้นเขาบอกขอโสดตลอดชีพนั้นก็กินไปเลย หรือ danazol นะครับ ก็อาจจะทำให้มีปัญหาเรื่อง acne เรื่อง facial hair นะครับ facial ขนขึ้น หรือว่า vincristine นะครับอาจจะมีเป็นเคโมเราคงไม่อยากจะให้ใช้ หรือถ้าเป็นผู้ป่วยเกาต์กิน allopurinol อยู่ก็ต้องหลีกเลี่ยง drug interaction กับ azathioprine นะครับ เพราะว่า metabolism ของ azathioprine ต้องใช้ xanthine oxidase enzyme ซึ่งถูก inhibit ด้วย allopurinol นั้นให้ร่วมกันจะทำให้เกิด toxicity azathioprine เกิด aplastic anemia ผู้ป่วยมีปัญหาเรื่องไตวายความดันคุมไม่ค่อยดี ก็อาจจะต้องเลี่ยงยาบางอย่างที่มีผลต่อความดันนะครับ แล้วก็เรื่องไต เช่น danazol กับเรื่องของ cyclosporine A ผู้ป่วยเองเป็นโรคทาง neuro เมื่อกี้เรียนมาแล้วนะมีเรื่องชามาก ก็ต้องหลีกเลี่ยงยาบางอย่างที่จะผลเรื่องของ neuropathy นะครับ เช่น dapsone หรือ vincristine ผู้ป่วยกิน itraconazole อยู่ สมมติรักษาเล็บเป็นเชื้อราหรืออะไรอยู่นะก็ห้ามให้ CyA กับ vincristine เพราะเป็น drug interaction กัน ผู้ป่วยฐานะเงินน้อยนะครับ ก็อย่าไปคิดนะครับ cyclosporine A กับ rituximab นะฮะเม็ดเลือดขาวค่อนต่ำก็อาจจะหลีกเลี่ยงยาที่แนวโน้มอาจจะทำให้เม็ดเลือดขาวแนวโน้มต่ำง่ายขึ้น ป่วยกินยาลดไขมันอยู่ก็อาจจะมี interaction ได้กับ danazol หรือ CyA เป็นต้นงั้นการเลือกยาก็ต้องดูหลาย ๆ อย่างร่วมกันนะครับว่ามี interaction ไหมเศรษฐฐานะเป็นอย่างไร มีโรคร่วมอะไรหรือเปล่า เกล็ดเลือดต่ำในคนท้องนะครับ สูติกรรม consult มีแนว approach อย่างไร rule out pseudo ไปก่อน แล้วก็มาดู GA ถ้าเป็น GA ครึ่งหลังก็เราจะคิดถึงโรคทางสูติกรรมที่สัมพันธ์กับเกล็ดเลือดต่ำก่อนนะครับ ดังที่เขียนนะฮะ preeclampsia หรือเปล่านะครับ เราก็ไปดูcriteria ของทางสูติกรรม เป็น HELLP หรือเปล่านะมี MAHA blood picture AST มากกว่า 70 นะ หรือเป็นเรื่องของ acute fatty liver in pregnancy หรือเปล่านะครับพวกนี้จะมี liver function test ผิดปกติ มี coagulopathy ได้ อาจจะมีน้ำตาลต่ำได้ เป็นภาวะ DIC ในสูติกรรมไหมนะครับ หรือเป็น TTP หรือเปล่า นี่ TTP บางทีจะแยกยากกับ HELLP เพราะมี MAHA เหมือนกัน มีplatelet ต่ำเหมือนกัน นั้นวิธีบางครั้งแยกไม่ได้เราก็อาจจะให้ FFP ไปก่อน แล้วก็ทำคลอด แล้วคลอดดูซิว่าหายไหมนะ ถ้าเป็น HELLP เนี่ยคลอดไปแล้วต้องหายภายใน 3-5 วันนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น TTP เนี่ยหลังคลอด 3-5 วัน แล้วถ้าหยุดรักษามันก็ไม่หายอยู่แล้วก็ต้องเป็นต่อไปนะงั้นในบางครั้งถ้าแยกยากก็อาจจะต้อง terminate pregnancy แล้วติดตามดู ถ้าเกิด rule out ทุกอย่างไปหมดแล้ว เกล็ดเลือดต่ำนิดเดียวไม่น้อยกว่า 70,000 ก็อาจจะเป็น gestational thrombocytopenia ซึ่งภาวะนี้ไม่ต้องรักษานะครับ ก็คลอดตามปกติแล้วหลังคลอดเดี๋ยวมันก็ค่อยๆหายไปเองงั้นการวินิจฉัย gestational thrombocytopenia นั้น diag by exclude ทุกอย่างออกไปหมดแล้วนะ แต่ถ้า platelet ต่ำมากกว่า 70,000 นะครับแล้วก็อายุ แล้วก็rule out อย่างอื่นไปหมดแล้วเนี่ยก็ต้องคิดเหมือนคนไม่ตั้งครรภ์ทั่วไป หรือถ้าตั้งครรภ์น้อยกว่า 20 week ก็ให้คิดเหมือนกับคนไม่ได้ตั้งครรภ์ทั่วไปนั่นเองนะนี่ก็เป็นหลักการ approach ผู้ป่วยเกล็ดเลือดต่ำในคนภาวะตั้งครรภ์ การรักษา ITP สมมติวินิจฉัยละเป็น ITP การรักษา ITP ในคนท้องก็จะต่างกับคนไม่ท้องเล็กน้อยนะครับก็คือรักษาเมื่อไหร่ก็หนึ่งแน่นอนมี bleeding แล้วก็ถ้า trimester 1 2 หรือ early 3เนี่ยโดยทั่วไปจะ keep เกล็ดเลือดเกินสัก 20,000 ก็พอ เพราะโดยทั่วไปคนท้องหลักการเราไม่ต้องการใช้ยาถ้าไม่จำเป็น แต่ถ้าเป็นไตรมาส 3 หรือครึ่งหลังเนี่ยหรือจำเป็นจะต้องผ่าตัดหรือทำอะไรเนี่ยก็คง keep อย่างน้อย 50,000งั้นถ้า GA ค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยน้อยกว่า 50,000 เราอาจจะเริ่มให้ยาละเพราะเราไม่แน่ใจว่าเขาจะคลอดเมื่อไหร่นะครับ โดยทั่วไปแนะนำเพนิซิลลินมากกว่าเด็กซ่าเมทาโซนนะครับเพราะเพนิซิลลินเนี่ยจะผ่านรกน้อยกว่า แต่ถ้าเราต้องการเร่ง lung maturity ในเด็กก็ใช้เด็กซ่าเมทาโซนในช่วงใกล้คลอด IVIG ก็ safe นะครับเป็น second line นั้น fail สเตียรอยด์ก็ IVIG เลย จะไม่มีการใช้ immunosuppressive นะครับ ช่วงคลอดนะครับ โดยทั่วไปคลอดทางไหนก็ขึ้นอยู่กับภาวะทางสูติกรรมไม่ขึ้นอยู่กับเรื่องของ ITP แต่แนะนำหมอสูว่าให้หลีกเลี่ยงการใช้ forceps กับ vac นะครับ เพราะเด็กอาจจะมีเกล็ดเลือดต่ำได้ นั้นถ้าไปใช้ forceps กับ vac อาจจะทำให้ยิ่ง bleed option นะครับสเตียรอยด์นะครับเป็นหลักนะครับ IVIG ถ้าเกิดมีเวลามีไม่กี่วัน ถ้ามีปัญหาเรื่องคลอดอีกไม่กี่นาที อีกไม่กี่ชั่วโมงจะคลอดเนี่ยก็ให้ platelet ไปเลย เพราะเอฟเฟกของสเตียรอยด์ IVIG อาจจะไม่ทัน ในเด็กอาจจะมีเกล็ดเลือดต่ำได้นะครับ เนื่องจาก platelet ของแม่เนี่ยเป็น IgG ผ่านรกได้ นี้ถามว่ามีปัจจัยอะไรที่จะ predict ได้ไหมว่าเด็กเกล็ดเลือดจะต่ำมีอย่างเดียวก็คือประวัติเด็กก่อนหน้านี้ที่คลอดมาเกล็ดเลือดต่ำหรือไม่นะครับ ถ้าเขาเคยคลอดลูกมาก่อน ถ้าเด็กคนที่แล้วคลอดแล้วเกล็ดเลือดต่ำก็บอกได้ว่าเด็กคนนี้เกล็ดเลือดจะต่ำส่วนระดับเกล็ดเลือดของแม่ความรุนแรงของ ITP ของแม่ไม่ predict การให้นมบุตรนะครับเพนิซิลลินผ่านน้ำนมน้อยมากดังนั้นไม่ได้เป็นข้อห้ามงั้นถ้าแม่กินสเตียรอยด์ให้นมบุตรได้ไม่ได้ห้าม แต่โดยทั่วไปถ้ากินสเตียรอยด์ high dose เราก็แนะนำว่าให้นมบุตรให้เด็กให้อิ่มก่อน แล้วแม่ให้กินสเตียรอยด์ นะเพื่อจะให้โอกาสออกน้ำนมน้อยที่สุดนะให้เด็กอิ่มก่อนแม่ วอร์ฟารินถ้า bleed นะครับก็แบ่งว่า serious bleed หรือเปล่านะถ้ามี bleed รุนแรงนะครับแน่นอนก็ต้องให้วิตามิน K ฉีดให้ FFP หรือ PCC ไปเลย แต่ถ้าไม่มี bleeding รุนแรงเราก็ดูค่า INR ก่อน ถ้าน้อยกว่า 5 ก็แค่หยุดยาลดขนาดอะไรกันไป ถ้ามากกว่าเท่ากับ 9 ก็ต้องให้กิน oral วิตามิน K low dose เสมอ แต่ถ้า 5 ถึง 9 นั้น oral วิตามิน K อาจจะให้หรือไม่ให้ก็ได้ แล้วแต่วิจารณญาณว่ากลัว bleed หรือกลัว clot มากกว่ากัน นะครับถ้าเรากลัวเรื่อง clot มากในรายนี้ เราก็อาจจะไม่ให้กินวิตามิน K แค่หยุดยาให้มันลงเองช้าๆ แต่ถ้าดู setting เรากลัว bleed มากกว่าเราก็จะให้ low dose oral วิตามิน K นะครับแล้วเสร็จแล้วก็ค่อยมาปรับยากันใหม่ PCC นะครับมันก็มีท้องตลาดมีสู่ 2 แบบนะครับก็คือมีแบบ 3 factor กับ 4 factor นะครับ 4 factor คืออะไรก็คือมีครบทั้ง 2 7 9 10 แต่ 3 factor จะมีแค่ 2 9 10 ส่วน 7 มีนิดหน่อยนะครับแต่ว่าของประเทศไทยมีตัวเดียว นะครับคือ 3 factor นะครับแต่ว่า 3 factor ถึง 7 จะต่ำแต่ใน practice ก็ใช้แล้วได้ผลเหมือนกันนั้นถ้าวิตามิน K วอร์ฟาริน overdose แล้วมีปัญหาเรื่อง volume overload ไม่สามารถให้ FFP ได้ก็ใช้ PCC ได้นะครับก็จะสามารถ reverse ได้อย่างรวดเร็ว การให้ thrombolytic อาจจะมี bleeding ได้นะครับ streptokinase RTPA แล้วก็ทำให้ fibrinogen ต่ำแต่พวกนี้ส่วนใหญ่ยา half life จะค่อนข้างสั้น นั้นเวลาผู้ป่วยให้ยาเหล่านี้แล้ว bleed เนี่ยเช่น bleed ในสมอง bleed ในปอด bleed ในอะไรเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นช่วงที่ half life มันเกิน 5 half life ไปแล้วนะเช่นฉีด streptokinase ไปสัก 3-4 ชั่วโมงต่อมามี bleed เงี้ยมาตามเราไปดูยามันหมดไปละ 5 half life หมดไปละนั้นแต่สิ่งที่เหลืออยู่คืออะไรคือ fibrinogen ที่ยังต่ำอยู่ดังนั้นถึงแม้ว่ายาจะหมดไปแล้วแต่ยังมี fibrinogen ที่ยังต่ำอยู่นะครับนั้นพวกนี้แนวโน้มการรักษาเราแนะนำก็คือให้ cryoprecipitate ทดแทนแต่ถ้าเกิดสมมติฉีดยาผิดเช่นฉีดยาผิดเตียง streptokinase ต้องฉีดเตียง1ไปฉีดเตียง2อะไรเงี้ยแล้วมาบอกเราตอนนั้นก็ reverse ไปเลยก็อาจจะใช้เป็น transamin ฉีดไปนะครับก็เป็นคล้ายๆเป็นกึ่ง antidote นะก็อาจจะช่วยได้บ้างนะครับ ส่วนเฮปารินถ้าเกิดมีปัญหา bleeding นะครับก็ให้ protamine ให้ 1 มิลลิกรัมต่อ residual unfractionated heparin 100 unit นะครับโดยทั่วไปถ้าเป็นผู้ป่วยที่ drip เฮปารินนานๆเนี่ยเช่น drip มาเรื่อยๆทุกชั่วโมงทุกชั่วโมงเนี่ยเวลาคำนวณง่ายๆก็คือเอา unit per hour ของชั่วโมงสุดท้ายคูณ2หาร100นะครับก็เป็นจำนวน protamine ที่ใช้เช่น drip มา 1,000 unit per hour คูณ2ก็ 2,000 หาร100ก็เหลือ 20 ก็ฉีด protamine ไป 20 เป็นต้น low weight heparin enoxaparin เองก็ protamine ก็ reverse ได้บางส่วนดังนั้นถ้าผู้ป่วยฉีด enoxaparin แล้ว bleed แล้วก็ให้ protamine เหมือนกันนะครับโดยที่ดูเวลาถ้าฉีดมาไม่เกิน 8 ชั่วโมงก็ใช้ประมาณ 1 ต่อ 1 มิลลิกรัมแต่ maximum protamine เวลาคำนวณแล้วมักจะใช้ไม่เกิน 50 มิลลิกรัมต่อครั้ง แต่ถ้า 8-12 ชั่วโมงก็ใช้ protamine 0.5 ต่อ 1 มิลลิกรัม low weight heparin นะครับของ enoxaparin นะแล้วก็อาจจะดูว่าหยุด bleed ไหมถ้าไม่หยุดอาจจะซ้ำเข้าไปอีกนะครับในกรณีที่ไม่หยุด bleed นะให้ protamine ก่อนแล้วหยุดยาอะไรก็แล้วยัง active bleed ก็อาจจะพิจารณาให้ Novo 7 นะครับส่วน FFP ไม่แนะนำนะครับเพราะ FFP นั้นมี antithrombin 3 อยู่ซึ่งเป็นยาเฮปารินกับ enoxaparin ต่างๆนั้นออกฤทธิ์ผ่าน antithrombin ทั้งสิ้นนั้นการให้ FFP เข้าไปก็เหมือนกับเติมเชื้อเพลิงลงไปอย่างหนึ่งคือ antithrombin นั้นให้เข้าไปไม่แน่ใจว่าจะดีขึ้นหรือเปล่านะ bleeding อาจจะมากขึ้นก็ได้งั้นโดยทั่วไป bleeding จากเฮปาริน enoxaparin ไม่แนะนำให้ FFP ฮีโมฟิเลีย A นะครับก็แน่นอนนะครับ factor 8 จาก cryo ก็ได้ ถ้าไม่มี factor 8 concentrate ไม่มี cryo ก็ใช้ FFP ก็ยังได้ DDAVP อาจจะช่วยใน mild form บางคน Von Willebrand disease ถ้า bleed ไม่เยอะนะก็ใช้ DDAVP ได้ แต่ถ้าเยอะก็ต้องใช้ cryo factor 8 concentrate บางยี่ห้อนะครับที่จะมี von Willebrand พอสมควร แต่ถ้าไม่มีเลยก็ใช้ FFP ได้เอสโตรเจนอาจจะช่วยในคนที่ประจำเดือนค่อนข้างเยอะ Transamin นะครับก็อาจจะเป็นเม็ดแคปซูลแกะเอามาช่วยในเรื่องของ bleed ตรง oral ได้ที่ใช้เป็น oral wash โดยขนาดที่ใช้เช่น 2 เม็ด500 มิลลิกรัมใช่ไหม1 250 2 เม็ดก็เติมน้ำ 10 cc 2 ช้อนชาเป็น 5% solution กลั้วปากนะครับก็จะช่วยทำให้ local control ได้นะครับแต่ถ้าเกิดปากใหญ่มากก็จะ 3 เม็ดน้ำ 15นั่นก็แล้วแต่ขนาดปากนะฮะโดยทั่วไปต้องผสมให้สัดส่วนเหมาะสมนะครับ5%เพราะบางคนนั้นเอา 1 เม็ดใส่น้ำ 1 แก้วอย่างเงี้ยบางทีมัน dilution น้อยมากนั้นมันก็อาจจะช่วยในแง่ของลดปริมาณกลิ่นปากเท่านั้น ฮีโมฟิเลีย B นะครับก็ใช้ FFP หรือถ้ามีเงินก็ใช้ PCC นะซึ่งมี factor 2 9 10หรือจะใช้เป็น factor 9 concentrate ฮีโมฟิเลีย A อันนี้ก็คงรู้กันตั้งแต่นสพใช่ไหมก็ทบทวนนิดนึงนะเวลาเรา raise factor ในฮีโมฟิเลีย A เราก็ดูน้ำหนัก แล้วก็ดูว่าเปอร์เซ็นต์ที่ต้องการ raise เท่าไหร่ โดยหลักการ 1 unit per กิโล raise ได้ 2%ใช่ไหมครับ นั้นวิธีคำนวณง่ายๆ ก็คือเอาน้ำหนักคูณกับเปอร์เซ็นต์ที่ต้องการหาร 2 นะครับ เช่นต้องการ raise 40%หนัก60 โล คูณการหาร 2 ก็ได้ 1,200 นะครับ cryo 1ถุงมีประมาณ 100 unit ก็ใช้ 12 ถุง แล้วก็ half life ตาม 12 ชั่วโมงก็ให้ครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าใช้ factor 8 concentrate ก็ใช้ปริมาณตามคำนวณไปเลยฮีโมฟิเลีย B ก็ต่างกันตรงที่ 1 unit per กิโลจะ raise 1%ดังนั้นหลักการก็เอาน้ำหนักคูณกับเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะครับ เช่น 60 กิโล raise 30%ก็ 1,800 ก็ใช้ FFP 1,800 นะครับ แต่โดยหลักการ FFP เวลาคำนวณในฮีโมฟิเลีย B จะค่อนข้างเยอะงั้นถ้าเวลาคำนวณปริมาณเยอะมากอาจจะต้องแบ่งให้นะให้ทีเดียวอาจจะผู้ป่วยจะมีปัญหาเรื่อง volume overload ได้ก็ต้องแบ่งให้ แล้วก็ฉีด diuretic ไป แต่ถ้ามีเงินหรือมี support อย่างอื่นได้อาจใช้เป็น PCC factor 8 concentrate นะ อันนี้ก็จะไม่มีปัญหาเรื่อง volume อันนี้ถ้าเกิดมีครอบครัวหนึ่ง pedigree เป็นอย่างนี้นะ ผู้ป่วยเป็นฮีโมฟิเลีย A คนนี้ นี่พ่อแม่นะนี่ก็ ตายายอะไรนี่ก็อีกนั่นเขาถามว่าบ้านนี้มีฮีโมฟิเลีย A อีกบ้านหนึ่งคนนี้โอกาสเป็น carrier เท่าไหร่ ใครว่า0ใครว่า 12.5 ใครว่า 25ใครว่า 50ใครว่า 100 ที่เหลือไม่รู้ เนาะ ก็โดยทั่วไปแล้วเวลาเราจะคำนวณ pedigree เนี่ย ก็ต้องดูก่อนว่าผู้หญิงคนไหนเป็น obligate carrier นะ obligate carrier คืออะไรก็คือ เป็น carrier ชัวร์โดยไม่ต้องตรวจเลือดนะครับนั้นการที่ผู้ป่วยเป็นฮีโมฟิเลีย A นั้นอาจจะเป็น sporadic case หรือ new mutation ได้ซึ่งเจอได้ประมาณ 30% ไม่ใช่น้อยนะนั้นการที่จะให้ counseling เนี่ยต้องรู้ก่อนว่าแม่เขาเป็น carrier ชัวร์หรือเปล่า นั้นกรณีถ้าให้ pedigree อย่างเงี้ยก็ยังไม่ชัวร์แม่เป็น carrier คนนี้อาจจะเป็น sporadic case คนแรกในตระกูลก็ได้ ซึ่งถ้าเป็น sporadic case คนนี้โอกาสเป็น carrier ก็ 0% ใช่ไหมครับนั้นโดยทั่วไปต้องดูก่อนว่าผู้หญิงคนไหนเป็น obligate carrier ซึ่งมีอยู่ 3 กรณี กรณีที่ 1 ก็คือผู้หญิงที่มี บิดาเป็นฮีโมฟิเลีย A นั้นถ้าพ่อเขาเป็นฮีโมฟิเลีย A เขาเป็นชัวร์ carrier กรณีที่ 2 ผู้หญิงที่มีบุตรเป็นฮีโมฟิเลีย A อย่างน้อย 2 คนแล้ว นะครับเพราะฮีโมฟิเลีย A นั้นไม่น่าจะมี mutate เกิดซ้ำไปซ้ำมาบ่อยๆ ในคนเดียวนะครับงั้นถ้ามีลูกเป็นฮีโมฟิเลีย 2 คนก็เป็นแน่ กรณีที่ 3 ก็คือมีบุตรเป็นโรค1คน และมีญาติเพศชายเป็นอีก1คน งั้นคนนั้นก็เป็นแน่ งั้นการที่จะให้ counseling ต้องบอกก่อนว่าคนไหนเป็น obligate ถ้ายังบอกไม่ได้ก็คำนวณ risk ไม่ได้ เพราะมันอาจจะต่างกันมาก 0%กับ 50 หรือ 25 นั้นแล้วแต่นะครับ หมดแล้ว เลยเวลามาหน่อย ไปพักผ่อนได้ครับเลยเวลามาหน่อย